วัน
นายหนักเท่าไหร่เหรอ โดยทั่วไปแล้วมันถือว่าอ้วนนะ
ไม่อวดอุปกรณ์ทั้งนั้น จริงๆแล้วผอมแต่บรรจุของมาเยอะตั้งหาก
มั่วบรรจุแต่ไขมันนะ
เอ้าใครให้เผือก
เอาขอโทรดาวเทียมหน่อย
พรางสัญญาณให้แล้วอ้อมผ่านโปรตุเกสอิสตันบูลการบรรจุโทรได้20 วินะลูกพี่
จริงอ่ะ
พวกทรานส์ฟอร์เมอร์ละอ่อนงองแงงแถวเนี่ยมาเขตของรุ่นใหญ่
ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อ เข้าใจรู้ พ่อคุยกับหนูไม่ได้ พูดตอบมาไม่ได้ แต่ว่าพ่อฟังหนูได้
เราไปเข้าโตใส่วะ ก็จับพิษเสียงเราไปเล่น
ก็จะพูดอย่างที่เคยพูดจนกว่าพ่อจะซึมซับ
รูปลามเขา
พ่อไม่จำเป็นต้องพิทักษ์โลก ที่จำเป็นคือต้องหาแฟน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพ่อไม่ควรตายอย่างโดดเดี่ยว และรู้ว่าเหลืออีกแค่5 วิ ฉะนั้น หนูอยู่ดี ปลอดภัย และหนูรักพ่อ
ถ้านานกว่านี้จะหาที่อยู่เราเจอ นายเป็นพ่อที่ประเสริฐเคสท่องเว้นพ่อฉันไม่เคยโทรหาเลย